สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวง ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงนั่นเองนะคะ ขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงาย ดูดวงดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อนำสิ่งดีๆไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวท่านเอง และนี่เป็นดวงรวมนะคะ เราดูแบบมุมกว้าง เราใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังคลิปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีเมถุน ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิด เผื่อว่ามี เอฟ ซี ท่านใหม่ๆเข้ามารับฟังเป็นครั้งแรกนะคะ หากท่านศรัทธาในรูปแบบของการดูแบบลัคนา ท่านสามารถดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะชาวราศีเมถุน ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม หกห้า ช่วงนี้นะคะ การงานการเงิน ท่านจะมีข่าวดีเข้ามาบ้างหรือไม่ ดวงช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ถือว่าดีค่ะ ช่วงครึ่งเดือนแรกดี ท่านจะมีโชคมีลาภนะคะ แต่จะไม่สบายเลยค่ะ เหนื่อยมาก ท่านจะได้แก้ไขกับปัญหา จะมีปัญหาเข้ามาเป็นระยะระยะ ชาวราศีเมถุนดวงดีนะคะ แทนที่ท่านจะสุขสบาย แต่ท่านกลับจะเหนื่อยกว่าเดิมนะคะ ชาวราศีเมถุนช่วงนี้จะไม่ได้อะไรมาง่ายๆ บางอย่างจะต้องทำซ้ำ สองถึงสาม ครั้งกันเลยทีเดียวค่ะ ท่านจะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำรัฐวิสาหกิจข้าราชการนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้น ท่านจะได้รับผิดชอบงานที่สำคัญสำคัญ อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ หรือว่าโปรเจกต์ที่มีความสำคัญต่อหน่วยงานและองค์กรที่ท่านทำงานอยู่นะคะ จะมีงานให้ท่านได้ทำอยู่ตลอดเวลา ช่วงนี้ท่านจะไม่ค่อยว่างเลยทีเดียวค่ะ ช่วงนี้พยายามอย่ากดดันตัวเองนะคะ ชาวราศีเมถุน เพราะท่านจะเจอกับงานยากงานหิน เป็นงานที่คนอื่นไม่อยากจะทำ เขาจะผลักภาระมาให้ท่านได้ทำ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเปิดโอกาสให้ท่านได้โชว์ฝีมือได้โชว์ศักยภาพนะคะ ช่วงนี้งานยุ่งพอสมควรค่ะ ท่านจะมีงานแทรกงานด่วนเข้ามาหลายครั้งเลยทีเดียวขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ อย่ารีบร้อนลนลานค่ะ ขอให้มีสติและมีสมาธิในการทำงาน วางแผนการทำงานให้ดีๆนะคะ งานไหนที่สำคัญสำคัญและเร่งด่วนให้ท่านทำก่อน ขอให้ท่านทำให้เต็มที่ค่ะ ในช่วงนี้การทำงาน เพราะว่าท่านจะมีโชคจากงาน ท่านจะได้เรียนรู้และจะได้สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆที่ท่านไม่เคยสัมผัสมาก่อน อาจจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่าจะได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับงานที่ท่านทำนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อะไรใหม่ๆท่านมีจะมีโอกาสได้สัมผัสค่ะ ช่วงนี้ท่านจะได้พบปะพูดคุย หรือว่าจะได้ติดต่อกับคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าท่าน หรือไม่ก็อาจจะได้พบปะกับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นเครือญาตินะคะ และท่านจะมีข่าวดีค่ะ เกี่ยวกับการติดต่อกับบุคคลต่างๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ คนที่ท่านติดต่อจะนำโชคลาภมาให้ค่ะ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือ จะมีคนคอยสนับสนุนส่งเสริม และให้กำลังใจท่าน ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับคนที่ไม่ได้เจอกันมานาน อาจจะเป็นญาติ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเด็ก หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ที่ทำงานเดิม หรือว่า หัวหน้างานเก่านะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสได้พูดคุย เขาอาจจะติดต่อท่านมา หรือไม่ก็จะได้มีโอกาสนัดหมายพูดคุยกันนะคะ ช่วงนี้ท่านใดค่ะ ที่ทำมาค้าขายเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปนะคะ ท่านจะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานที่ท่านทำค่ะ ซื้อขายเกิดผลกำไร ซึ่งเกิดจากตัวท่านเองมีความขยันนั่นเองนะคะ ท่านไม่ท้อแท้กับปัญหา ลุยทำงาน มีความตั้งใจ ส่งผลให้ท่านเกิดเรื่องเฮงๆค่ะ ไม่คิดว่าจะขายได้กลับขายได้เฉยเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะท่านจะมีการเดินทางไปนั่นมานี่บ่อยพอสมควรนะคะ จะมีหน้าที่ ให้ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะค่ะ จะมีภาระหน้าที่ต้องเดินทางไปนั่นมานี่ ท่านใดที่ค้าขายฟรีแลนซ์รับงานอิสระนะคะ ช่วงนี้ลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปนานจะกลับมาค่ะ และท่านจะได้ลูกค้ารายใหม่ๆในเวลาเดียวกันด้วย หากท่านค้าขายนะคะ ช่วงนี้ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ ชาวราศีเมถุน เพราะว่าท่านจะเจอกับลูกค้าที่กวนๆและต่อรองเก่งๆค่ะ กว่าจะขายได้ในช่วงระยะเวลานี้ บางท่านนี่เหือดขึ้นคอเลยนะคะ เจอลูกค้าที่เรื่องเยอะ เรื่องมาก ถามเยอะนั่นเองค่ะ แล้วก็มีเรื่องที่อยากจะขอเตือนนะคะ ช่วงนี้หากว่าท่านนั้นมีลูกน้องมีบริวาร หรือท่านทำงานเป็นทีมทำงานเป็นกลุ่ม หรือจำเป็นจะต้องรวมกลุ่มกัน เฉพาะกิจชั่วคราวนะคะ ช่วงนี้ค่ะ คนที่เกี่ยวข้องกับท่าน ในการทำงานในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บุคคลเหล่านี้จะทำให้งานของท่านติดขัดมีปัญหา ขอให้ท่านละเอียดรอบคอบ เวลาสั่งการสั่งงาน หรือจะมอบหมายงานให้ใครทำ ต้องพูดคุยให้ชัดเจนรัดกุมนะคะ ช่วงนี้การทำงานท่านจะเหนื่อยมากๆ โดยเฉพาะ งานจะเกิดการผิดพลาดซึ่งเกิดจากคนรอบข้าง แต่ท่านจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ และที่สำคัญค่ะทุกๆปัญหาท่านก็จะสามารถแก้ไขได้ บางปัญหาอาจจะใช้เวลาในการแก้ไขนิดนึง แต่ท่านจะแก้ไขได้ในที่สุดนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ค่ะงานเก่าๆหรือว่าโปรเจกต์เก่าๆสินค้าเก่าๆนะคะ ที่ท่านเคยทำมาก่อน หากท่านนำกลับมาทำใหม่ จะดีต่อตัวท่านมากๆในช่วงระยะเวลานี้ ลองดูนะคะ อะไรที่ท่านเคยทำมาแล้วนะคะ สมมุติว่าท่านทำมาค้าขายอาจจะมีสูตรที่ครั้งหนึ่งเคยขายดีมาก หากท่านลองนำกลับมาปรับปรุงสูตรนิดหน่อย หรือไม่ก็ปรับเปลี่ยนแพ็กเกจจัดโปรโมชั่นดีๆนะคะ ช่วงนี้ท่านจะเกิดความเฮงจะมีเรื่องดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับการทำงานของชาวราศีเมถุนในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆ บางวันก็ถึงขั้นท้อเลยทีเดียว แต่สุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จ เมื่อใดนะคะที่ท่านมีความรู้สึกว่าเหนื่อยท้อล้า ให้ท่านอยู่ใกล้ชิดบุตรหลาน หรือว่าสัตว์เลี้ยงภายในบ้านแล้วพลังบวกของท่านจะกลับมานะคะ ลูกหลานบุตรหลานนี่แหละค่ะ จะทำให้ท่านผ่อนคลาย จะทำให้ท่านรีแลกซ์และจะทำให้ท่านนั้นมีความรู้สึกว่ามันโปร่งโล่งสบาย อยากจะลุกขึ้นมาต่อสู้ ไม่ท้อแท้ต่อความเหนื่อยยากลำบากนั่นเองนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายของชาวราศีเมถุนนะคะ สูง ท่านจะเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่ต่อให้มีรายรับเข้ามาเยอะ ท่านก็เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ การเงินช่วงนี้มาไวไปไวค่ะ เพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวของท่านจะเพิ่มขึ้น โดยที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ จะมีรายอย่างรายจ่ายบางอย่างเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลาน สัตว์เลี้ยงหรือว่าใครบางคนในครอบครัว และท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทาง หมดเงินไปกับการพบปะผู้คนนะคะ ชาวราศีเมถุนช่วงนี้ดีอย่างหนึ่งนะคะ โอกาสดีๆของท่านมาถึง ท่านจะมีโอกาสได้ทำบุญสร้างกุศลค่ะ ช่วงนี้ ท่านจะมีรายจ่ายแบบแปลกๆเพิ่มเข้ามานะคะ ซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่ได้จ่ายเป็นประจำนะ ท่านลองสังเกตตัวเองดูนะคะ และท่านจะนะมีเรื่องอยากจะขอเตือนนะคะ ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ช่วงนี้เสี่ยงได้ เสี่ยงแต่อย่าเสี่ยงเยอะ เลี่ยงได้เลี่ยงก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นไม่ต้องเสี่ยงนะคะ แต่ถ้าอยาก ลุ้นก็เสี่ยงได้นะคะ แต่ว่าให้นิดเดียวเสี่ยงแค่พอหอมปากหอมคอก็พอนะคะ เพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้มีน้อยมากๆสำหรับชาวราศีเมถุน หากพื้นฐานดวงไม่ดีจริงๆ ท่านจะไม่มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเลยนะคะ รวมไปถึงท่านที่เป็นนักลงทุนต่างๆค่ะ ช่วงนี้หากไม่มั่นใจห้ามลงทุนโดยเด็ดขาด และให้ท่านจับตาการลงทุนให้ดีๆนะคะ ลงทุนแต่น้อยลงทุนระยะสั้นๆ อย่าใจใหญ่โลภมากในช่วงระยะเวลานี้สำหรับการลงทุน ในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนไม่เหมาะกับการเสี่ยงต่างๆนะคะ เพราะว่าโชคลาภหรือว่าการได้เงินหลักๆ จะมาจากงานและการติดต่อเจรจาค่ะ ช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายเก่าๆบางอย่างหวนกลับมานะคะ ให้ท่านต้องจ่ายในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เป็นช่วงที่ชาวราศีเมถุนจะวุ่นวายกับการหาเงินพอสมควรนะคะ ถ้าตัวท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียว ขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายให้มากๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แบกรับภาระค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควร ในเมื่อเรารู้ล่วงหน้า เราก็เตรียมตัววางแผนค่ะ อย่าเครียดนะคะ การที่เรารู้ล่วงหน้า เรามักจะได้เปรียบเสมอ เราจะมีทางแก้ทางออกทุกๆเรื่องเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าทุกๆปัญหาท่านจะมีทางแก้ทางออกนะคะ ชาวราศีเมถุน การเงินไม่ถึงขั้นเงินขาดมืออย่างแน่นอนค่ะ แต่ยังมองว่าท่านจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเงินเข้ามานะคะ และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือในช่วงระยะเวลานี้ ที่สำคัญปากมีเสน่ห์นะคะ อยากจะให้ใครช่วยเหลือนึกถึงใคร หากท่านคิดว่าบุคคลคนนี้จะสามารถช่วยเหลือท่านได้ ให้ท่านติดต่อเขาเข้าไปได้เลยนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีคนเข้ามานะคะ ขึ้นอยู่กับว่าตัวท่านจะพูดคุยด้วยหรือไม่เท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่ท่านยังสนุกกับการทำงาน และอยากอยู่กับเพื่อนมากกว่า อยากอยู่กับคนที่ ใช้คำว่าแฟนหรือว่าคนที่คบหานะคะ แต่หากท่านอยากจะพูดคุยด้วยจริงๆ ก็ขอให้ท่านดูให้ดีๆนะคะ หากว่ามีคนเข้ามาจริงๆ ดูให้ดีๆว่าเขาเป็นคนโสดจริงหรือไม่ อย่าเพิ่งไว้เนื้อเชื่อใจเขามากจนเกินไปนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่มีครอบครัวแล้วค่ะ ช่วงนี้ท่านและคู่ครองจะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้ชิดกันมากนักนะคะ เนื่องจากว่าคู่ครองของท่านยุ่งอยู่กับการทำงาน ตัวท่านเองก็มีเรื่องยุ่งๆในช่วงระยะเวลานี้ แต่ว่าคู่ครองจะสามารถช่วยเหลือท่านได้นะคะ แต่จะเป็นบางเรื่องนะในช่วงระยะเวลานี้ ฉะนั้นช่วงนี้หากท่านมีปัญหาให้ขอคำปรึกษาหรือว่าระบายให้คู่ครองฟังได้เลยนะคะ เขายังเป็นที่พึ่งที่ดีสำหรับท่านได้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ในทุกเรื่องก็ตามนะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังอาการปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เช่นปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวปวดตามข้อต้นคอบ่าไหล่ ภูมิแพ้ ความดัน ขอให้ท่านดูแลตัวเองให้ดีๆค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ โดยเฉพาะท่านที่มีโรคประจำตัว แล้วก็ท่านใดที่ชราแล้วนั่นเองนะคะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะ ขอให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับคนชรา เด็กพิการ คนที่ลำบากช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วย แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่พิการด้วยนะคะ เอาใจช่วยค่ะชาวราศีเมถุนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวง ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะ